สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวหนอมกินแซ่บเช่นเคยเลยพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวหนอมมีของดีแล้วครับ มาม่าต้มยำครับผม โอ้ย เหลืองอุ้ยหุยให้ครับ มาแซ่บนำกันครับผม ป๊าด ต้มยำครับผม มาม่าต้มยำ โอ้ย หลายแนวเลยครับผม บ่าวหนอมปรุงเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าหิวข้าวครับ <laughs> โอ้ยพี่น้อง ก็ได้ ฮ้อนๆ ครับผม ขอคนจักหน่อยครับ โอ้ย โอ้โห ปาด โอ้ พี่น้องเอ้ย มาครับ มาครับ มา มา แซ่บๆ นำกันครับผม โอ้ย ปรุงเรียบร้อยเลยครับ ว้า โถ บ่าวหนอมซิมกันเด้อ ซิมกันนะครับ โอ้ คักแล้วครับผม โอ้ หนวดกุ้ง ว้าว ใส่เลยนะครับ บ่าวหนอมหิวข้าวครับผม มาพี่น้อง โอ้ นะ คักดีเลย เมนูกินง่ายครับผม โอ้ ว้าว สดน้ำ โอ้ พี่น้องเอ้ย เอาละ เอายาวๆ กันครับ ไม่รู้ โอ้นะ เอาห่วยเลยครับเนี่ย สลัดงามงาม พี่น้อง แจ่วหอมเนาะ กุ้งอะ ว้าว แซ่บครับผม กรอบดีฮะ สลัดงามๆ ครับ ซดน้ำมัน เข้ากันพี่น้อง ต้มไข่ยางมะตูมครับผม โอ้ย โอ้ย สลัดงามครับ แซ่บเลย ไข่ยางมะตูมครับ ต้มยำ โอ้ย อ๋อ โอ้ย พี่น้อง พู้นล่ะ แซ่บขนาด